Good morning, the judge. My name is Panipat Yogasin.
My name is Watcharapong Kaewhan from Electrical Power Department, Yasothon Technical College. Today, we are going to present the invention type 1 in Artifact Innovative Software and Embedded System. This is Smart Farm Control. Features and benefits of this invention. We create in a suitable site that can be connected to the electrical system within the farm immediately and control over smartphone. It can turn off on the lighting and water system in plant and animal farms to facilitate with convenience in the efficiency of productivity.
เรียนคณะกรรมการที่เคารพกับผมนายพนิพัฒน์ โยคศิลป์
กับผมนาย Watcharapong Kaewhan แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังจากวิทยาลัยเทคนิคยโสธร วันนี้เราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 1 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์และระบบสมองกลฝังตัว สิ่งประดิษฐ์นี้มีชื่อว่าชุดควบคุมฟาร์มอัจฉริยะหรือ Smart Farm Control ครับ สำหรับคุณลักษณะและประโยชน์ของชุดควบคุมฟาร์มอัจฉริยะนะครับ เราได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาให้มีขนาดที่พอเหมาะ สามารถที่จะใช้ต่อเข้ากับระบบไฟฟ้าภายในฟาร์มได้ทันที และสามารถสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนได้ครับ เช่นการเปิดปิดระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบน้ำภายในฟาร์มพืชและฟาร์มสัตว์ เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำฟาร์มให้ได้ผลผลิตที่ดีมากขึ้นครับ ต่อไปเรามาดูที่ชุดควบคุมกันเลยนะครับ ภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ 1 ก็จะเป็น ภาควงจรจ่ายไฟนะครับ 2 ภาควงจรควบคุมด้วยระบบ IoT นะครับ 3 ภาควงจรกำลัง ด้านหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆเช่นเดียวกันนะครับ 1 สวิตช์ ปรับ auto manual นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะใช้เป็นแบบ auto หรือว่า manual นะครับ 2 ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มนี้ไว้ใช้ในกรณีที่เราปรับสวิตช์เป็นแบบ manual นะครับ 3 ไฟแสดงสถานะการทำงานครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เราจะสาธิตวิธีการใช้งานแบบ manual กันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง manual ครับ จากนั้นกดปุ่มสตาร์ทเพื่อเริ่มการทำงาน นี่ก็จะเป็น ระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะครับสำหรับชุดควบคุม 4 และ 5 นะครับเราก็จะต่อเป็นระบบมอเตอร์ครับ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดการทำงานนะครับ ให้เราปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง off ได้เลยครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานแบบ auto กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง auto ครับ หลังจากนั้นให้ทำการเชื่อมต่อเข้ากับมือถือเพื่อเริ่มการใช้งานครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาภายในแอปพลิเคชันนะครับ หน้าแรกก็จะเป็น แผงแสดงการควบคุม หน้าแรกก็จะเป็นแผงแสดงการทำงานนะครับ สำหรับการ ใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใช้เป็นแบบ manual หรือว่า auto นะครับ สำหรับการใช้งานแบบ manual ผ่านมือถือนะครับ เช่นถ้าเกิดผมอยากจะ มาควบคุม control ที่1นะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ ให้เรากดมาที่ปุ่ม off นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะกดปิดได้ นะครับ control ที่2นะครับ control ที่3นะครับ control ที่4 control ที่5 ตัวนี้สำหรับ control ที่5นะครับ เรายังไม่ได้ต่อใช้งานนะครับ แต่ก็สามารถที่จะ นำไปเชื่อมต่อกับ ระบบไฟฟ้าอื่นๆได้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้งานแบบ auto ผ่านโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรา เข้ามาที่ control 1นะครับ ให้เราเปลี่ยนจากระบบ manual นะครับ ให้กลายเป็น auto แบบนี้นะครับ สำหรับการทำงานแบบ auto นะครับ เราก็จะใช้เป็นเซนเซอร์ในการควบคุมนะครับ เช่น control ที่1นะครับ เราใช้เป็นระบบไฟฟ้าแสงสว่าง แล้วก็จะ ใช้ร่วมกับสวิตช์เซนเซอร์แสงนะครับ ในช่วงเวลาที่ไม่มีแสงสว่างนะครับ ตัวสวิตช์เซนเซอร์แสงก็จะสั่งการให้หลอดไฟทำงานครับ พอในช่วงเวลาที่มีแสงไฟเพียงพอแล้วนะครับ หลอดไฟก็จะตัดการทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับ control ที่2และ3ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ชุดควบคุมที่4นะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้เป็นระบบ ลูกลอยนะครับ ในกรณีที่ น้ำนะครับได้ลดลงไปนะครับ ตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะทำงานนะครับ พอน้ำเต็มนะครับ ตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะตัดการทำงานของมอเตอร์ครับ สำหรับในกรณีที่เราอยู่ในโหมด auto นะครับ เราจะไม่สามารถกดเปิดปิดผ่านสวิตช์นี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้สวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนจากโหมด auto ให้กลายเป็น manual ก่อนนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ control ที่ 5 นะครับ สำหรับ control ที่ 5 นะครับ เราก็จะใช้เป็นการ ตั้งเวลาในการควบคุมนะครับ เช่น ตัวนี้นะครับ ผมอยากให้หลอดไฟผม ทำงานตอน 18 นาฬิกาแล้วก็หยุดการทำงานที่ 5 นาฬิกาครับผม ครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานของชุดควบคุมฟาร์มอัจฉริยะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ